สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเส้นมือท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ แต่เรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือดูเอ็นผู้กององค์ตมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปืนบูมเด็กเซียนพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือฤทธิเดชชวิมลศิลป์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนบอลท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวและทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงคือดูเอ็นผู้กององค์ตมนะครับหรือว่า ดี เอ โอ เอ็น ผู้กององค์ตมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปืนบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่าลางปืนบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่าเพชรพี่ไม้พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยวัยสิบหกปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ผู้กององค์ตมอยู่ที่ชลบุรีนะครับมีทางด้านหยกผู้กององค์ตมดูแลนะครับแล้วก็มีคุณพดุงศักดิ์ทูปจินดานะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกคม สามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีแพ้คะแนนยูโรฉลามศึกมวยไทยที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนยอดศึกออโต้อาวันที่เวทีจิตเมืองนนท์ล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่สี่ก้องนภา บี ซี เค ยิมที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปืนนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัยสิบหกปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับมีทางด้านเสี่ยบูมอภิปัตเลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกคมรุนแรงแล้วก็อันตรายสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่ห้ายอดศึกออโต้อาวันนะครับที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สองนะครับอภิชัยสอสมนึกที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่สี่นะครับ ยอดศึกสอสุสอสุนันนะครับที่ศึกศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้แพ้น็อกหนึ่งไฟชนะน็อกอีกสองไฟนะครับเรียกได้ว่าสามไฟหลังสุดนี้ชกไม่เคยครบห้ายกเลยนะครับไม่แพ้น็อกก็ชนะน็อกเลยนะครับก็เป็นประเภทอาวุธรุนแรงต้นๆลุ้นนับน็อกอันตรายเหมือนกันนะครับแต่ว่าคู่นี้พลิกสถิตินะครับเคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับปีหกห้าปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นเอาชนะน็อกยกที่สามมาได้นะครับในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตากันนะครับก็มาดูกันว่าจะแก้ได้หรือว่าจะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะครับ คู่นี้นะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นผู้กองโอ่งตมนะครับดูว่าสถิติดูดีกว่านะครับสถิติดูดีกว่าเพราะว่าเคยเอาชนะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับเพราะว่าชนะคนละสองไฟแล้วก็แพ้คนละหนึ่งไฟนะครับถือว่าคู่คี่สูสีนะครับสรีระส่วนสูงนี่ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะครับแต่ผมดูเรื่องสถิติของทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นผู้กององค์ตมนะครับสถิติดูดีกว่านะครับเพราะเคยเอาชนะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็น่าจะย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านปืนบูมเด็กเซียนนะครับไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นผู้กององค์ตมครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมนะครับหรือว่าชวราพลนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช หรือว่าเวียงสิงห์เล็กสอเวียงสิงห์พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยูโรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวัยสิบแปดปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติพลทิพย์นะครับมีทางด้านราชฤทธิ์ปอธนพลนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับยูโรก็มีแพ้คะแนนตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สามนะครับพลอยลุ่งเพชรลูกเจ้าพ่อพญาเสือนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนเขี้ยวพยัคฆ์นะครับแพทองเจริญยนต์ที่เวทีรังสิตสามฟอร์มล่าสุดนี้แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับวัย สิบหก ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ซี เอ็ม เอ Academy นะครับมีอยู่ที่เชียงใหม่นะครับมีทางด้านวุฒิชัยชาวนานะครับหรือว่าโอสันปะเรียนนะครับเป็นคนจัดการแล้วก็ดูแลเป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวนะครับสาดแข้งต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงนะครับ วงในไล่แขนนะครับปั้มตีแข็งแกร่งบูสู้ดุดันนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะคะแนนสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนสอนศึกกกัมปนานะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นสอนศึกลดน้ำหนักไม่ได้นะครับก็ได้เปรียบเรื่องน้ำหนักไปนะครับก็สุดท้ายก็เอาชนะเทพมังกรนะครับล่าสุดนี้เทพมังกรก็แพ้ความใหญ่นะครับแพ้คะแนนให้กับเดชพานุสพงษ์อมรที่เวทีจิตเมืองนนท์สามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูได้เปรียบนะครับเรื่องฟอร์มการชกฟอร์มดูดีกว่านะครับสามฟอร์มหลังสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวนะครับสำหรับฟอร์มการชกของทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบครับเวทพิกัดนะครับเวทพิกัดวันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับยูโรนี่ก็ ต่อยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับส่วนไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรต่อยไว้เพียงแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เท่านั้นเองนะครับเทียบกันที่เวทพิกัดปอนด์ต่อปอนด์นะครับวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ผมดูว่าเวทของทางด้านฝ่ายฝ่ายแดงนะครับยูโร ฉลามศึกมวยไทยนะครับต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับเพราะว่าปกติก็จะชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นน้ำหนักธรรมชาติส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเทพมังกรนี่ช่วงหลังๆสามไฟหลังสุดนี่ก็ต่อยไว้ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับต้องเป็นน้ำหนักปล่อยๆขึ้นมานะครับผมก็ดูว่าน้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าน้ำหนักนี้จะเป็นน้ำหนักธรรมชาติของทางด้านฝ่ายแดงยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมซะมากกว่านะครับวันนี้เวทดูใหญ่กว่านะครับบทเบียดไปแล้วดูว่าแรงปะทะน่าจะดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเทพมังกรนะครับพักยก ที เอช ไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่สองนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมครับดูเวทพิกัดใหญ่กว่าครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าโตโยต้าระยองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็เพชรสำเร็จอบตหนองยางทอยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสลาตันนี้เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับเที่ยวนี้มาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับแล้วก็ซอเอสุนทีโลหะพืชเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับบู๊เปิดเกมนะครับชวนทะเลาะเตะขาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับวงในล็อกรัดตีแข็งแกร่งหมัดศอกคมรุนแรงแล้วก็อันตรายบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยกระแลกกล้าส่วนนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่มีอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายรุ่นนับรุ่นน็อกได้เหมือนกันนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงสลาตันนะครับก็มี แพ้คะแนนแพ้น็อกยกสี่นะครับให้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กทอพิทักษ์สูงเนินนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับซุปเปอร์เล็กนี่ก็คือสายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับที่มีเรื่องอื้อฉาวนะครับที่ช่องเจ็ดสี่นะครับก็ไปตะเวนชกอยู่แถบเวทีภูธรนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะน็อกยกที่สี่สลาตันจิตเมืองนนท์นี้มาได้นะครับหลังจากนั้นนะครับฟอร์มละหลังจากนั้นของทางด้านฝ่ายแดงสลาตันนะครับก็ไปชนะคะแนนคัมพีเทวดาสิทธิกุลนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินี World Championship Super Champ นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนฟาซาปัวนะครับนักชกจากประเทศอิหร่านที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินี World Champion Super Champ มานะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบารมีนี่เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวัย ยี่สิบสอง ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับหมัดศอกแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งครับบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายหมัดศอกคมนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นประเภทอาวุธรุนแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับต้นๆนี่อันตรายทั้งคู่นะครับใครพลาดโดนอาวุธของคู่ต่อสู้มีโอกาสหลับหล่นลงเปเป็นไปได้สูงเลยนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับบารมีนะครับก็มีชนะน็อกยกที่หนึ่งนะครับ อับดอนทาเซอร์นะครับฟาซันฟานะครับเป็นนักชก จากประเทศอิหร่านนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์นะครับหลังจากนั้นนะครับมาแพ้คะแนน จาริลบานนะครับนักชกจากสหรัฐอเมริกานะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนซุปเปอร์แชมป์นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเมืองซับนะครับเกียรติทรงฤทธิ์นะครับที่วันลุมพินีมานะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับก็ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนิดๆนะครับแต่ว่าช่วงหลังทั้งคู่นี่ก็มีการชกในรูปแบบห้ายกสลับกับรูปแบบสามยกบ้างนะครับก็มีเวียนไปชกกับนักมวยต่างชาติบ้างนะครับสลับกับชกกับนักมวยไทยนะครับก็ถือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายของทั้งคู่นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบคู่ขี้สูสีนะครับแล้วก็เป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้พลาดไม่ได้นะครับถ้าโดนอาวุธคู่ต่อสู้มีโอกาสลงเปหลับหล่นด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับดูว่าถ้าไม่มีใคร เล่นงานคู่ต่อสู้ให้หลับหล่นหรือว่าเสียอาการได้นะครับดูว่าคู่ขี้ถ้ารูปเกมคู่ขี้สูสีนะครับผมยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับอยู่ในสายของทีมงานคนจัดนะครับคู่ขี้สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบบรรยากาศหน้าเสือบนเวทีดูได้เปรียบนะครับถ้าไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับบรรยากาศดูดีกว่าวันนี้น่าจะเอาชนะบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่สามครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสลาตันจิตเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือฤทธิเดชชวิมลสินนะครับหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าสจว่าวแปดริ้วนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม ทางด้านฝ่ายแดงนะครับฤทธิเดชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัยสิบแปดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์เป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีผู้กองปอเช่นะครับร้อยตำรวจเอกชัยเมธเนติวิมลสินนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับขวางหน้าค้ำแทงดันแทง หมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเคยเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งด้วยนะครับวันนี้จึงต้องต่อน้ำหนักให้กับคู่ต่อสู้หนึ่งปอนด์นะครับเพราะว่าเป็นการแก้มือล้างตานะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงฤทธิเดชนะครับก็มีแพ้คะแนนฤทธิ์นาคาอบจนครพนมที่วันลุมพินีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็พลิกแพ้น็อกยกสองให้กับอาลีฟสอเดชพันธ์ที่วันลุมพินีเช่นเดียวกันนะครับต้นๆนี้ทำท่าจะกินสบายๆนะครับแต่ว่าวันนั้นอาลิฟชักศอกกลับนะครับมาโดนใบหน้าของทางด้านฤทธิเดชแล้วก็พ่ายน็อกไปในยกที่สองนะครับล่าสุดนี้ก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้คะแนนให้กับฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนี้แพ้รวดทั้งสามไฟต์นะครับยังแจ้งเกิดไม่ได้เลยนะครับวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแจ้งเกิดที่เวทีแห่งนี้นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกขวัญนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับล็อกลัดตีเหนียวนะครับหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับวันนี้มาแก้มือล้างตาจึงได้เปรียบน้ำหนักหนึ่งปอนด์ครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินลูกขวัญนะครับมีแพ้คะแนนฤทธิเดชชวิมลสินนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนปานเทพ วี เค เขาใหญ่นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์นะครับหลังจากนั้นนะครับล่าสุดล่าสุดนะครับก็แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนเพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้สองไฟล์แล้วก็ชนะหนึ่งไฟล์นะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมีแจ้งเกิดชนะหนึ่งไฟล์นะครับส่วนสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี้แพ้รวดทั้งสามไฟล์นะครับเทียบกันที่ฟอร์มดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนิดๆนะครับแต่พอพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเดือนตุลาคมปีหกห้าปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับฤทธิเดชชวิมลสินที่พลิกชนะคะแนนลูกขวัญสอ ซูจีบะหมี่เกี๊ยวมาได้ในไฟล์ล่าสุดนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแล้วก็ได้เปรียบน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับ แต่ผมดูจังหวะฝีมือวงนอกนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับฤทธิเดชชวิมลสินนะครับดูว่าจังหวะฝีมือวงนอกจะดูรวดเร็วกว่านะครับวงในอาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าผมชอบจังหวะฝีมือของทางด้านฝ่ายแดงนะครับฤทธิเดชชวิมลสินนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับวงนอกอาวุธเร็วกว่านำไปก่อนแน่นอนนะครับต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับท้ายๆน่าจะมีการประคองเกมนะครับมีโต้มีเถียง เก็บยกละนิดยกละหน่อยนะครับไปปลายผมก็มองว่าน่าจะประคองประคองเกมนะครับเอาชนะคะแนนย้ำแค้นลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฤทธิเดชชวิมลศิลป์ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้คู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นผู้กององค์ตมนะครับเคยเอาชนะน็อกมาแล้วหนึ่งครั้งวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงดูเอ็นผู้กององค์ตมคู่ที่สองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยูโรฉลามศึกมวยไทยนะครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ดูได้เปรียบนะครับเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินต่อยไว้ไฟล่าสุดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เท่านั้นนะครับวันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ดูว่าน่าจะเป็นน้ำหนักปล่อยๆนะครับดูเวทของทางด้านฝ่ายแดงยูโรเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมครับ คู่ที่สามนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับดูว่า ต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไม่มีใครหลับหล่นหรือว่าโดนอาวุธคู่ต่อสู้เสียอาการนะครับก็ถ้ารูปเกมคู่ขี้สูสีก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพราะว่าสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับเที่ยวนี้มาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับบรรยากาศทีมงานคนจัดหน้าเสือดูดีกว่าครับคู่ที่สามมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสลาตันจิตเมืองนนท์ และคู่ที่สี่นะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฤทธิเดชชวิมลศิลป์นะครับจังหวะฝีมือวงนอกดูได้เปรียบนะครับที่สำคัญนะครับสถิติดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่สี่ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฤทธิเดชชวิมลศิลป์ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ